สวัสดีค่ะ เพกจากช่อง PKPEACE Channel นะคะ วันนี้เพกจะมาแนะนำ 5 อย่างที่ต้องทานเมื่อไป Shizuoka นะคะ ต้องเกริ่น background ก่อนเลยนะคะ เพื่ออาจจะมีเพื่อนๆท่านใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องเพกนะ เพกอาศัยอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็แต่งงานกับคนญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งสามีเพกก็คือเป็นคน Shizuoka นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเกิดโตเกียวแต่เขาไปใช้ชีวิตที่นู่นเนาะ ก็เลยอยากจะมาแนะนำ 5 อย่างที่ สามีกับบ้านสามีแนะนำมานะคะ ว่ามาต้องไปกินนะอะไรเงี้ย เดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ โอเค อย่างแรกเลย ถ้าพูดถึง Shizuoka ทุกคนก็จะนึกถึงชาเขียว ชาเขียวฟูจิ ชาเขียวใช่ปะโอเค ก็เดี๋ยวแนะนำชาเขียวกันก่อนเลยดีกว่า ร้านแรกนะคะ คิดว่าหลายๆท่านน่าจะรู้จักกันนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านนานายะนะ เป็นร้านแบบชาเขียวที่ค่อนข้างเก่าแก่มาก แล้วก็ความที่มันดังของร้านเนี้ยก็คือเขาทำเป็นเหมือนแบบรสชาติของชาเขียว 7 เลเวลนะคะ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะว่าภายในร้านบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ
ได้มาแล้วนะคะ เป็นมัทฉะ number 5 ความเข้มข้นนะคะ มันมี 7 เลเวล เลือกเลเวล 5 แล้วก็จะเป็น โฮจิชะนะคะ
これは5番でしょ。
อืม
うん。
เข้มข้นไหม
濃い。เข้ม
เข้มข้น
เข้มข้น
มากไหม
おじいちゃん。うん、อร่อย
อร่อย อันไหนอร่อยกว่ากัน
อร่อยซาซา
<laughs> อันไหนอร่อยกว่ากันどっちの方が美味しい
同じเหมือนกัน
เหมือนกัน
ต่อมานะคะ ร้านที่2นะคะ ก็จะหนีไม่พ้นชาเขียวอีกแล้ว ซึ่งร้านจะอยู่ไม่ไกลจากร้านแรกเนาะ เป็นร้านชาเขียวเหมือนกัน แต่ร้านนี้จะเป็นกึ่งอารมณ์แบบคาเฟ่นะคะ ซึ่งร้านที่เพงจะแนะนำเนี่ย คือถ้ามาญี่ปุ่นอ่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนลองแบบเขาเรียกอะไรคากิโกริอะน้ำแข็งใสของประเทศญี่ปุ่นเว้ยทุกคน คือมันค่อนข้าง texture หรือแบบ ค่อนข้างต่างจากไทยนิดนึงอะแต่เพงว่ามันอร่อยอะอยากให้ทุกคนได้ไปลองนะ ซึ่งร้านนี้นะคะก็คือร้าน โอเคค่ะ แล้วเรามาต่อกันอย่างที่ 3 เลยนะคะ ร้านที่ 3 ที่จะแนะนำนะคะ ก็จะเป็นร้านแฮมเบอร์กค่ะ ถ้ามา Shizuoka นะทุกคนจะต้องรู้จักร้านแฮมเบอร์กที่ชื่อว่าซาวายากะค่ะ ทุกคนเป็นร้านที่ดังแบบมากๆเลยนะ มีหลายสาขาทั่ว Shizuoka นะคะ เอาจริงๆตั้งแต่เพชรทานแฮมเบอร์กมานะคะ ก็คิดว่าที่นี่เป็นที่ที่อร่อยที่สุดแล้วเนาะ แล้วแฮมเบอร์กคืออะไรนะคะ ก็ให้นึกถึงคล้ายๆเนื้อแฮมเบอร์เกอร์ที่มันอยู่ข้างในอะค่ะ มันก็คือเนื้อวัวบดนะคะที่แบบปั้นเป็นก้อนๆเนาะแล้วก็เอาไปทอดนะคะ ก็เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงแต่บอกว่า อร่อยมากจริง
失礼いたします。この後もう一度押さえますので、マットは立てたままでお待ちください。よろしいですか？はい。じゃあソースの羽が収まりましたらお召し上がりください。鉄板大変熱くなってますのでお気をつけくださいませ。あと焼き加減が気になる場合は鉄板が熱いうちにハンバーグを押さえてください。失礼します。
เดี๋ยวจะกินกับข้าวนะคะทุกคน อืม
แล้วก็อย่างที่4นะคะ ทุกคนก็จะเป็นมากุโระด้งนะคะ ร้านนี้คือแบบต้องต่อแถวหน่อยนะทุกคนเอาจริงๆซาวายากะก็ต้องต่อแถวนะคะ แต่ร้านนี้คือฮิโร่กับน้องสาวฮิโร่ แนะนำมานะคะ ว่าแบบร้านนี้อร่อยเนาะเขาก็แบบพาเพชรไปกินนะคะ ซึ่งมันอร่อยจริงอะไม่ได้แพงด้วย แล้วก็คืออย่างที่ทุกคนรู้กันเนาะ Shizuoka มันติดทะเล อาหารก็จะค่อนข้างสดนะคะ ก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศเลยค่ะ และอย่างที่ 5 นะคะที่จะแนะนำนะคะก็คือโคโค่ค่ะทุกคน อันนี้นะ คือขนมเขาเรียกอะไรเนี่ยคัสตาร์ดเค้กหรอ เดี๋ยวเพชรจะแกะให้ทุกคนดูนะคะ จริงๆ original ของมันไม่ใช่ชาเขียวนะ แต่คือส่วนตัวเพชรชอบชาเขียวก็เลยเลือกชาเขียวมานะคะ original ของมันมันจะเป็นแบบ อารมณ์แบบไข่ไข่คัสตาร์ดครีมแบบสีเหลืองๆนะคะ ซึ่งโคโค่เนี่ยมันจะมีหลายรสมากเลย มีสตรอเบอรี่ มี choco banana มัทฉะ แล้วก็มีอะไรกะ เท่าที่นึกออกก็คือประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเพชรจะให้ดูนะทุกคนรีวิวไปพร้อมกันเลยว่าเป็นยังไง นี่ อันนี้นะคะ พอเปิดเข้ามาข้างในนะ ก็จะเป็นแบบว่าเซตอย่างนี้เนาะ นี่ original มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน เป็นแบบครีมคัสตาร์ด ไข่ไข่ อันนี้เป็นรสชาเขียว อร่อยสุดๆ คือกลับบ้านฮิโร่ที่ไรนะ จะต้องซื้อกลับมาที่โตเกียวตลอด อันนี้ก็คือขนาดไซส์ของมันนะคะ ประมาณนี้เนาะ เห็นหรือเปล่า เล็กๆ น่ารัก นี่ทุกคน มันน่ากินมาก นี่จะเป็น ชาเขียวนะคะ เดี๋ยวเพชรจะแบะไส้ข้างในมาให้ดู ไส้ข้างในก็จะเป็นชาเขียวนะทุกคนไม่รู้เห็นเปล่า อยากให้ทุกคนลอง ถ้ามาอย่าลืมซื้อกลับไปกินนะคะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 5 อย่างที่เพชรแนะนำไปนะคะ ก็คือเป็นร้านชาเขียว 2 ร้านนะคะ แล้วก็ แฮมเบอร์กซาวายากะ 1 ร้าน แล้วก็มากุโรด้งนะ แล้วก็ตบท้ายด้วยโคโกะนะคะ เป็นขนมของฝากขึ้นชื่อจาก Shizuoka นะคะ ก็ประเทศญี่ปุ่นก็จะเปิดเร็วๆนี้แล้วนะทุกคน ก็คิดว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยกลับมาเที่ยวญี่ปุ่นเยอะมากแน่ๆ ก็ยังไงถ้าใครไป Shizuoka ก็อย่าลืมไปลองตามกันไปกินได้นะ แนะนำจริงๆ คนญี่ปุ่นแนะนำมาขนาดนี้คนไทยจะไม่แนะนำต่อได้ยังไง โอเค แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีที่ไหนเด็ดๆดีๆอะไรอีกเดี๋ยวจะมาแนะนำนะคะ แล้วก็ติดตาม Instagram กันได้นะคะ ช่วงนี้เริ่มกลับมา อัปเดตมากขึ้นเรื่อยๆ <laughs> ไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่นะ โอเค แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ฝากกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ